เสียงระฆัง ดังงงงาง ของกองมง ให้รู้ว่าวันนี้มีงานตั้งกองบุญแจกข้าวให้ลูกชายของเพื่อนคือคุณพูนสุขชัชชำนิพงศ์ แล้วก็พี่ตุ๊นะครับ เขาเสียชีวิตไป 7-8 ปีแล้วล่ะ เรารีบทำบุญให้ซะวันนี้พระจะมา5 โมงอันนี้มันไม่ใช่บ้านผมเคยทักท้วงอยู่มันเป็นมหาอภิคฤหาสน์อันยิ่งใหญ่ พระสงฆ์วันนี้จะมาอยู่9 โมงโอ้ยไม่ใช่5 โมงเย็นนี่แหละอีกสักครู่หนึ่ง วันนี้ก็จงจะเป็นประมาณงานรุ่นนี่แหละครับโอ้ย นี่เป็นกองบุญกองบักนี่บางสกุลอันนี้นะอุทิศให้ผู้ตายมีหอปราสาทราชวังอาหารการกิน นี่แหละประเพณีอีสาน